เจอดีตอนขึ้นเวร เรื่องนี้เป็นเรื่องที่พี่เนตรพยาบาลสาววัย40เศษซึ่งสนิทกับผมเล่าให้ฟัง มันเป็นเรื่องที่พี่นิดแกเจอดีเจอผีที่ตามติดคนไข้รายหนึ่งด้วยอำนาจมนตาที่เสกเป่าบังคับเอาจนกระทั่งคนไข้คนนั้นถึงแก่ชีวิต พี่นิดบอกว่าได้ยินมานานว่าบนโลกนี้และอย่างยิ่งในประเทศของเรานี้ มีผู้ที่ร่ำเรียนอาคมจนเข้มขังสามารถบังคับผีตายโหงตายพรายให้ก้มหน้ารับคำสั่งได้ดังเป็นทาสซ้ำยังสามารถเสกของนั่นนู่นนี่ใส่ร่างกายคนที่เป็นเป้าหมายทำให้ต้องเจ็บปวดทุรนทุรายจนสุดท้ายก็ตายลงได้อย่างน่าอัศจรรย์ โดยเราจะเรียกอาการเหล่านั้นโดยรวมว่าโดนของเราเรียกเหล่าอาจารย์หมอผีเหล่านั้นว่าคนเล่นของเล่นคุณไสย มันเป็นเรื่องราวที่พี่นิดได้อ่านผ่านตามมามากมายหลายครั้ง ด้วยความที่เป็นคนชื่นชอบเรื่องผีและเรื่องลึกลับเหนือธรรมชาติอยู่แล้ว แต่เป็นครั้งนั้นแหละที่เป็นครั้งแรกและเป็นครั้งเดียวที่พี่นิดแกได้เห็นกับตาว่าเรื่องที่กล่าวมานั้นล้วนเป็นความจริงหาใช่เรื่องเล่าหลอนๆที่เหล่านักเขียนทั้งมืออาชีพและสมัครเล่นแต่งขึ้นเพื่อเอาไว้กล่อมนอนสำหรับคนจิตแข็ง วันนั้นพี่นิดอยู่เวรดึกประมาณ5 ทุ่มหน่อยๆแกก็ไปถึงโรงพยาบาลและตรงไปที่แผนกอายุรกรรมชายอันเป็นแผนกของตัวเอง หลังจากสนทนากับเพื่อนพยาบาลพักหนึ่งก็เหลือไปเห็นที่ป้ายชื่อคนไข้แล้วก็ให้แปลกใจเมื่อเห็นว่าชื่อของคนไข้คนหนึ่งถูกดอกจันแดงเอาไว้ ด้วยความแปลกใจจึงถามเกี่ยวกับคนไข้นั้นว่าเหตุใดชื่อของเขาจึงมีลักษณะที่คนอื่นไม่มี เขาแพ้อาหารหรือมีอาการผิดแผกแปลกแยกอะไรที่ต้องรู้ไหม ก็คนไข้คนนั้นน่ะ พี่พยาบาลที่เป็นเพื่อนกันทำท่าจะบอกก่อนเหลียวซ้ายแลขวาแล้วก็เถิบใกล้เข้ามาอีกหน่อย เขาเพ้อว่ามีผีมาคอยทำร้าย ได้ยินแบบนั้นพี่นิดก็เลิกคิ้วสูง จากที่ฟังดูเหตุใดจึงไม่ส่งตัวไปแผนกจิตเวช แต่ก็ได้รับคำตอบว่าอาการของเขาพูดจารู้เรื่องดีทุกประการตอบสนองเวลาหมอถามข้อมูลหรือการเจ็บป่วยได้เป็นปกติดียกเว้นก็แต่ประโยคซ้ำๆที่พร่ำบอกกับทั้งลูกเมียที่มานอนเฝ้าและพยาบาลเวรว่า เขาถูกผีตายโหงจ้องจะทำร้ายหมายเอาชีวิต แล้วที่ยิ่งกว่านั้นนะนิดทั่วทั้งตัวของลุงแกบางครั้งก็มีรอยอะไรก็ไม่รู้เหมือนยันหรือตุ่มหนองพองออกมาอย่างกับคางคก หืยขนลุกอ่ะ เพื่อนพยาบาลบอกแล้วก็จัดการส่งเวรให้พี่นิดรับช่วงต่อ พอถึงเวลาพี่นิดก็ไปตรวจวัดความดันวัดไข้ให้ยาตามหน้าที่ กระทั่งไปถึงเตียงคนไข้คนนั้นซึ่งเป็นเตียงสุดท้ายติดผนัง ระยะห่างจากเตียงแรกกับเตียงของคนไข้นั้นถูกคั่นด้วยเตียงเปล่า 6-7 เตียงเรียกว่าเป็นจุดที่วังเวงพอดูทีเดียว พี่นิดเห็นเขาหลับตากรนเบาๆไปจังหวะบ่งบอกว่ากำลังหลับสนิทจึงสะกิดปลุกญาติที่นอนเฝ้าอยู่ข้างๆเพื่อบอกว่ากำลังจะมาทำหน้าที่ แต่แล้วกลับเป็นตัวพี่นิดเองที่ต้องสะดุ้งเพราะถูกมืออันเย็นเฉียบของคนไข้คว้าหมับจับข้อมือแล้วบีบเกร็งอย่างหนักหน่วง จะช่วย ช่วยด้วย ช่วยไล่ผีพวกนั้นไปที พร้อมกันนั้นคนไข้ก็ส่งสายตาหวาดผวาไปยังมุมมืดของห้องพักรวม เสียงของเขาสั่นเครือแล้วเริ่มทวีความดังขึ้นเรื่อยๆจนคนไข้และญาติเตียงอื่นตื่นขึ้นมามองดูด้วยความแปลกใจ พี่นิดต้องเรียกเมียของเขาอยู่หลายครั้งกว่าจะตื่นและปลอบให้ใจเย็นลงได้ แต่ก่อนที่พี่นิดจะจากมาคนไข้ยังไม่ไหวอ้อนวอนด้วยน้ำเสียงสิ้นหวังจนรู้สึกได้ จะ ช่วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย นั่นหาใช่เหตุการณ์เดียวที่ทำให้พี่นิดจิตตกเพราะขณะที่แกเดินออกจากห้องหูยังแว่วได้ยินเสียงหัวเราะเย็นๆก้องสะท้อนไปทั่วห้อง มันเป็นเสียงหัวเราะของทั้งหญิงและชายปะปนกันดังอยู่ครูเมื่อพี่นิดหันกลับไปมองในห้องก็เงียบกริบลงเหมือนถูกปิดสวิตช์ และอีกเหตุการณ์หนึ่งซึ่งเป็นเครื่องยืนยันคำพูดของคนไข้คนนั้นได้อย่างดีเยี่ยม คือตอนที่พี่นิดลุกไปเข้าห้องน้ำซึ่งมันจะต้องเดินผ่านหน้าห้องพักผู้ป่วยรวมห้องนั้น หางตาของพี่เนตเกิดจับเอาเงาวูบไหวกลุ่มหนึ่งที่ขวักไขว่อยู่ในห้อง ด้วยความที่เกรงว่าจะเป็นญาติคนไข้เตียงใดเตียงหนึ่งเดินไปเดินมาไม่ยอมนอนแล้วจะสร้างความรำคาญให้คนอื่นพี่นิดจึงเปิดประตูเข้าไปเพื่อตักเตือนแต่ภาพที่เห็นเล่นเอาหัวใจแทบหยุดเต้น บนเตียงคนไข้คนนั้นเต็มไปด้วยร่างมากมายซึ่งไม่น่าเชื่อว่าจะอัดกันอยู่ได้ บ้างยืนบ้างนั่งบ้างล้อมรอบขอบเตียงแต่ที่ทำให้มั่นใจว่าไม่ใช่คนแน่ๆคือ แต่ละร่างล้วนอยู่ในสภาพซากศพบางร่างอืดน้ำเลือดน้ำเหลืองย้อยจนชุดที่สวมใส่อยู่ซึ่งเป็นผ้าดิบสีขาวๆเปียกชุ่มหม่นหมอง บางร่างแห้งกรังเหลือเพียงหนังหุ้มกระดูกบางร่างที่อยู่บนเตียงเห็นว่าแลบลิ้นยาวเฟื้อยออกมาแลบเลียใบหน้าของคนไข้ที่แสดงอาการหวาดกลัวแต่ขยับตัวไม่ได้ และทันทีนั่นเองทุกๆร่างก็หันควับมามองที่พี่เนตรแล้วแสยยิ้มเย็นเฉียบหน้าหวาดกลัวให้ก่อนจะหายวับไปต่อหน้าต่อตา เท่านั้นเองกลายเป็นพี่นิดที่หวีดร้องออกมาสุดเสียงจนทั้งคนไข้และญาติรวมถึงเจ้าหน้าที่คนอื่นๆแตกตื่นวิ่งมาดูกันจ้าละวัน สายตาตำหนิจากเพื่อนร่วมงานบอกให้รู้ว่าเรื่องที่พี่นิดเล่านั้นพวกเขาไม่เชื่อ ซ้ำบางคนยังบ่นลอยๆพอให้ช้ำใจว่าเกิดเป็นพยาบาลทั้งทีดันกลัวผีเสียได้ พี่นิดอยากจะหันไปด่าและแอบภาวนาในใจว่า ขอให้โดนเหมือนฉันบ้างเถอะแล้วเธอจะรู้สึก หลังจากที่นั่งทำใจให้ชื้นขึ้นเล็กน้อยและการง่วนกับเอกสารทำให้พอลืมเลือนสิ่งที่เพิ่งผ่านพบมาได้บ้าง อยู่ดีๆพี่นิดก็ต้องสะดุ้งสุดตัวอีกครั้งเมื่อกระจกบานเลื่อนด้านหน้าสะเทือนเป็นจังหวะบอกว่ามีคนมาขอเรียกแต่พอเงยหน้าขึ้นมองกลับพบเพียงความสลัวรางของห้องพักผู้ป่วย หูแวว นั่นคือสิ่งที่พี่นิดคิดแต่ยังไม่ค่อยมั่นใจจึงก้มหน้าลงง่วนกับเอกสารอีกครั้ง ก๊อกก๊อก เสียงเคาะเรียกเกิดขึ้นอีกพี่นิดเงยหน้ามองแล้วก็เห็นถึงความผิดปกติบางอย่างณมุมมืดด้านหนึ่งพี่นิดเห็นชายในชุดคนไข้ซึ่งเพ่งพินิจเพียงครู่ก็รู้ว่าเป็นคนไข้เจ้าปัญหาคนนั้น เขายืนก้มหน้าหันเข้ามุมแล้วโยกตัวมาข้างหลังนิดหนึ่งก่อนเอนไปข้างหน้าจนศีรษะกระแทกกับผนังดังตึกตึกแล้วทำแบบนั้นซ้ำๆโดยไม่มีท่าทีว่าจะเจ็บปวดแต่อย่างใด พี่นิดลุกพรวดจะไปดูและห้ามปรามแต่เมื่อออกจากห้องเวรกลับพบเพียงความว่างเปล่าอีกครั้งที่ตรงนั้นไม่มีใครยืนอยู่เลย และเมื่อชำเลืองมองไปยังด้านในห้องพักที่เตียงคนไข้คนนั้นก็ยังเห็นเขานอนอยู่แบบเดิม ต่างว่าเขาวิ่งกลับไปนอนตอนพี่นิดเปิดประตูออกมาก็ต้องใช้ความเร็วขนาดที่ว่าจะพริบตาไม่ทันนั่นละ เพราะระยะเวลานับจากที่พี่นิดคาดสายตามองมือจับบานเลื่อนไปจนกระทั่งพบเพียงความว่างเปล่ามันเพียงไม่กี่วินาทีเท่านั้น และในห่วงขณะที่พี่นิดกำลังยืนสับสนปนขนลุกอยู่นั่นเองคนไข้เจ้าปัญหาก็ลุกขึ้นนั่งก้าวลงจากเตียงและเดินมาทางพี่นิดด้วยอาการเชื่องช้า กิริยาอาการแม้จะดูแปลกๆแต่รูปลักษณ์ที่เห็นก็ไม่ได้น่ากลัวแต่อย่างใด พี่นิดคิดว่าเขาคงต้องการความช่วยเหลืออะไรบางอย่างกระมังจึงยืนรอแต่แล้วก็ฉุกใจคิดว่าเหตุใดจึงมองไม่เห็นสายน้ำเกลือและไม่มีเสียงฝีเท้าที่ย่ำลงแผ่นกระเบื้องเลยเล่า และกว่าที่เหตุและผลอันควรจะเป็นจะถูกเรียบเรียงจนเข้าที่คนไข้คนนั้นก็มาถึงตัวของพี่นิดแล้ว ใบหน้าของเขาซึมเศร้าอย่างเห็นได้ชัดเดินผ่านพี่นิดไปโดยไม่ทักถามใดๆทำเหมือนไม่เห็นพี่นิดอยู่ในสายตาด้วยซ้ำเขาเดินไปยังทางออกโดยอาการก้าวเท้าช้าๆแต่กลับเคลื่อนที่ไปข้างหน้าไวอย่างน่าประหลาด พี่นิดร้องเรียกและก้าวฉับๆตามไปแต่เมื่อพ้นเหลี่ยมมุมอันเป็นทางเดินที่เขาเพิ่งลับหายไปที่ตรงนั้นกลับว่างเปล่าอีกครั้ง โถงทางเดินยาวที่ขนาบด้วยประตูห้องพักพิเศษนับสิบซึ่งปิดสนิทไม่มีใครอื่นเลยนอกจากพี่นิดเพียงคนเดียวเท่านั้น พี่นิดขนลุกวาบเดินตัวสั่นกลับไปที่ห้องเวรแล้วแกก็ได้เห็นสิ่งที่ไม่อยากจะเชื่อสายตา เมื่อคนไข้ที่ว่ายังคงนอนอยู่บนเตียงดังเดิม มันเป็นไปไม่ได้เลยเพราะพี่นิดเห็นว่าเขาออกไปด้านนอกกับตาซ้ำยังเดินตามไปติดๆอีกด้วย ไม่มีเลยสักแวบเดียวที่เขาจะเดินกลับเข้ามา ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจะต้องสวนกับพี่เนตรและเขากลับมานอนอยู่ที่เตียงได้อย่างไร พี่นิดนึกอะไรไม่ออกหาคำตอบให้ตัวเองไม่ได้เอาแต่นั่งนิ่งอยู่อย่างนั้น จนกระทั่งถึงเวลาที่ต้องออกไปตรวจอีกครั้งยิ่งไล่ตรวจคนไข้ตามเตียงและใกล้เขาเข้าไปเรื่อยๆใจพี่นิดยิ่งเต้นโครมครามความหวาดกลัวทวีความหนักหน่วงจนแกแทบอาเจียนออกมาอยู่ลอมรอ และเมื่อไปถึงเตียงเจ้าปัญหาซึ่งเป็นเตียงสุดท้ายพี่นิดก็ต้องหวีดร้องในใจแทบสิ้นสติ คนไข้เจ้าปัญหานอนลืมตายิ้มแฉ่งรออยู่ก่อนแล้ว ดวงตาของเขาเบิกโพลงแข็งกร้าวจ้องเขม็งมาที่พี่เนตแบบไม่ยอมกระพริบ และยังรอยยิ้มนั้นเล่ามันเย็นเยือกเหี้ยมเกรียมบีบคั้นหัวใจเป็นที่สุด ฮะ มาดูมันเหรือ ไม่ต้องหรอก มันตายแล้ว พร้อมกันนั้นร่างกายของคนไข้ก็เริ่มสั่นระริกเป็นเจ้าเข้า แรกทีเดียวมันเป็นการสั่นแบบเบาๆและค่อยๆแรงขึ้นแรงขึ้นทีละน้อยจนในที่สุดเสียงโครมครามเมื่อเหล็กของเตียงกระทบกันและคนไข้สำลักลิ่มเลือดออกมาจนเปื้อเลอะหน้าอกและผ้าปู มันส่งกลิ่นคาวกลิ่นเหม็นแปลกๆแสบจมูกจนพี่นิดสุดจะทานทนแล้วแกก็หมดสติไปชั่ววูบหนึ่ง มาฟื้นคืนสติเมื่อมีพยาบาลคนอื่นช่วยปฐมพยาบาลและแกก็ได้รับข่าวร้ายว่าคนไข้คนนั้นเสียชีวิตแล้ว พี่นิดทำใจดีสู้เสือขอดูศพของเขาให้แน่แก่ใจ ทั้งตัวเต็มไปด้วยรอยขีดข่วนที่ผุดขึ้นเป็นรูปอักขระเลขยันต์ราวกับว่ามีใครสักคนที่เคียดแค้นเขามาเอามีดคมๆมาขีดไล่ลากเป็นเส้นก็มีปาน ไม่พอช่วงท้องยังพองบวมเขียวค้ำดังว่าถูกกระแทกกระทุ้งอย่างแรง ลองเอามือกดๆดูมันแข็งเหมือนท้องเขาเป็นก้อนหินขนาดใหญ่หาใช่ผิวหนังหน้าท้องของมนุษย์ หลังเหตุการณ์นั้นประมาณ1 อาทิตย์พี่นิดได้รับฟังเรื่องราวของคนไข้คนนั้นจากเจ้าหน้าที่คนหนึ่งของโรงพยาบาลที่เป็นญาติๆกัน เขาเล่าว่า ตัวคนไข้เป็นหนึ่งในหมู่นักการเมืองท้องถิ่น อุปนิสัยก็อย่างเดียวกับนักการเมืองส่วนใหญ่ทั่วไปคือมุ่งหมายแต่ประโยชน์ส่วนตนมากกว่าส่วนรวมเอาอะไรที่โกงกินได้เขาเอาหมดซึ่งไปทับทางกับนักการเมืองอีกคนซึ่งเป็นศัตรูระหว่างพรรคกันอยู่แล้ว ทั้งคู่ทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อยครั้งต่างคนต่างขู่อาฆาตกันไปมาแล้วก็จบด้วยการที่คนไข้คนนี้ต้องเข้ามานอนที่โรงพยาบาลเพราะเกิดอาการป่วยกระทันหัน ความจริงจะเรียกแบบนั้นก็ไม่ถูกเสียทีเดียวเพราะอาการป่วยของเขาทรงๆทรุดๆมาแล้วเป็นเดือนเพียงแต่เลือกที่จะรักษาตามอาการกินยาบรรเทาทั้งอาการนอนไม่หลับปวดหัวปวดท้องที่เกิดขึ้นสลับกันไปไม่เว้นวัน กระทั่งล่าสุดอาการหนักถึงขั้นเผลอคลั่งว่าถูกผีเอาชีวิตข้าวปลากินไม่ได้ร่วมอาทิตย์แม้แต่น้ำอึกเดียวแค่ผ่านลงคอเป็นต้องสำรอกออกมาจนหมดลูกเมียจึงพามาโรงพยาบาลอย่างที่เห็น แม้ตัวคนไข้จะไม่ยอมมาแต่แรกเพราะเชื่อว่าอาการที่เป็นอยู่นั้นเกิดจากคุณไสยของดำตามคำขู่ของศัตรูแต่จนแล้วจนรอดก็ต้องยอมมาเมื่อร่างกายมันไม่ไหวแล้วนั่นเอง และความจริงก็มากระจ่างในวันเผานั่นล่ะ เมื่อสัปเหร่อเจอชิ้นเนื้อบริเวณหน้าท้องที่เผาไม่ไหม้มันแข็งเกือบจะเป็นหินขนาด2 ฝ่ามือซ้ำยังมีรอยหนอนเจาะเป็นรูพรุนทั้งที่พอตายแล้วผ่านไปไม่ถึงวันก็ยัดเข้าโลงเย็นฉะนั้นเรื่องที่ว่าศพจะเน่าหนอนเจาะนั้นเป็นไปไม่ได้แน่ๆทางญาติคนตายพึ่งหมอดูหมอผีให้ทำนายทายทักติดต่อกับวิญญาณคนตายว่าเกิดอะไรขึ้นก็ได้ความว่า ตนเองถูกทำของใส่ ส่วนคนทำเป็นใครนั้นพูดไม่ได้เพราะหมอผีเข้าพิธีเขาสะกดซ้ำไม่ให้สื่อสารอะไรไปมากกว่านี้ แต่อย่างไรเสียลูกเมียคนตายก็เชื่อว่าเป็นฝีมือของศัตรูที่ขัดผลประโยชน์กันนั่นละไม่ใช่ใครที่ไหนเพียงแต่ไม่มีปัญญาจะไปเอาผิดเอาคืนเขาเท่านั้น พี่นิดฟังจบก็ขนลุกวับว่า เรื่องเหลือเชื่อเหนือธรรมชาติเกี่ยวกับการเล่นคุณไสยเลี้ยงผีหรือสะกดวิญญาณที่เคยได้อ่านได้ฟังมา ครั้งนี้ที่พี่นิดได้เห็นเองกับตาเห็นทั้งคนโดนผีเลี้ยงที่ถูกส่งมาหลอกหลอนรวมทั้งสภาพศพผู้ตายอย่างใกล้ชิด แกยังบอกกับผมอีกว่าเป็นไปได้อย่าทำอะไรให้ใครเขาไม่ชอบเพราะถ้าคนคนนั้นเป็นพวกเชื่อถือเรื่องแบบนี้แล้วสอดแสวงหาผู้มีวิชามาทำของใส่ เราอาจแก้ไขไม่ทันและตายไปอย่างคนไข้คนนั้นก็เป็นได้ เรื่องราวก็มีเท่านี้ครับ เจอดีตอนขึ้นเวรขอบพระคุณครับ
และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงไปเพียงเท่านี้ครับ หวังว่าคุณผู้ชมทุกท่านจะชอบกันนะครับ ผิดเพี้ยนไปแต่อย่างใดแอดมินก็ขอกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย ร่วมสนุกได้โดยการคอมเมนต์ใต้คลิปเช่นเคย หวังว่าคุณผู้ชมทุกท่านจะหลอนไปกับพวกเราในค่ำคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับ